จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้มาใน episode ที่ 143 นะคะ เป็นตอนต่อนะ จากคราวที่แล้ว โจ้ชวนคุยเรื่องการจัดของยุ่งๆในชีวิตนะคะ ตอนแรกไป วันนั้นก็จะเป็นเรื่องของสายไฟกระเป๋าใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเสียงตอบรับดีมากเลยนะคะ บอกว่าต่อเถอะ วันนี้ก็เลยมาจัดเพิ่มนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนที่เตรียมเนื้อหานะคะ ตอนแรกโจ้ตั้งใจไว้ว่าจะมีตู้เย็นห้องน้ำโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมคะ ปรากฏว่าแค่เฉพาะตู้เย็นนี่ก็เยอะมาก สงสัยจะได้มีอีกหลายตอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองค่อยๆทยอยไปนะ ถ้าเบื่อก็เดี๋ยวเว้นไว้บ้างก็ได้นะคะ แต่วันนี้ตั้งใจเลือกมาก็คือตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นซึ่ง มีทุกบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าจัดเก็บดีๆเนี่ย มันจะช่วยถนอมอาหารนะคะ แล้วก็ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณประหยัดเงินในการที่จะซื้อของต่างๆมา ทำรับประทานโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงล็อกดาวน์นะคะ บางทีซื้อของ มาแล้วก็มาทำกินเองอาจจะสะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะคะ วันนี้จัดเก็บตู้เย็นค่ะ มีทริคอะไรบ้างนะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยนะคะ ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community นะคะ เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ ก่อนที่จะไปถึง หลักการการจัดตู้เย็นเนาะ โจ้เจอเนื้อหาหนึ่งนะคะ จากหนังสือที่ชื่อว่าบ้านเล็กจัดให้ใหญ่นะคะ จริงๆหนังสือซีรีส์นี้นะคะ ผู้เขียนชื่อคุณลู่เหวยนะคะ มีประมาณ 3 เล่มถ้าจำไม่ผิดนะ โจ้เห็นใน ตามร้านหนังสือนะ โจ้ว่าสนุกดีนะคะ เขามีหลักการหลายๆอย่างที่เอามาทำได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็เห็นภาพเข้าใจไปถึงหลักการเลยนะคะ จริงๆอีกคนที่โจ้ชอบก็คือมาริเอะคอนโดนะคะ นั่นก็จะดูเพลินมาก แล้วก็ช่วงหลังไม่รู้คุณชอบบ้างไหม แต่ตัวโจ้ชอบมากเลย มันจะมีแบบ IG account นะคะ หรือว่าเป็น TikTok ของคุณแม่บ้านอยู่ท่านหนึ่งที่ชอบจัดบ้านมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการรีฟิลของใส่กระป๋องใส่ขวดใส่ทัพเพอร์แวร์ใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็นั่งดูเขาจัดของเนาะ <laughs> อยู่ได้เป็นวันเหมือนกัน อยู่ได้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ แบบโอ้โห แล้วนั่งดูเสียเวลาไปเยอะเหมือนกัน แต่เคยสังเกตไหม ไม่ว่าจะเป็นIG Story หรือว่า IG Account ใครๆ หรือว่าอย่างมาเรียคอนโด หรือเวลาคุณไปเดินมูจิ ไปเดินอีเกียนะคะ เอ๊ะ ทำไมของทุกอย่างมันดูเป็นระเบียบดีจัง น่า มันดูแบบ เอ้ย อยู่สบายตาเนอะ แล้วก็ ดูสวยงามด้วย ดูสวยงามแบบไม่ต้องทำอะไร ดูสวยงามแบบมินิมอล ดูน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเนอะ มันมีหลักการอยู่นะ ซึ่งหลักการที่จะช่วยทำให้การจัดเก็บของดูเป็นหนึ่งเดียวได้ ของที่อยู่รกระเกะระกะดูเป็นหนึ่งเดียวได้เนี่ย มันมีอยู่ 5 keyword ด้วยกันนะคะ keyword แรกนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมหมายถึงอะไรนะคะ การจัดเก็บของต่างๆนะคะ แทนที่คุณจะวางไว้บนชั้นหรืออะไรพวกนี้ ลองหากล่องที่เป็นรูปทรงลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเนอะ กล่องที่รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจะดีกว่ากล่องที่เป็นรูปทรงทรงกระบอกหรือว่าเป็นทรงกลมนะคะ เพราะว่าเวลาที่วางเนี่ยมันมีแนวระนาบสายตาทั้งระนาบสายตาแนวนอน แล้วก็ระนาบสายตาแนวตั้งนะคะ และที่สำคัญนะ พื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ยก็จะได้ใช้พื้นที่เต็มๆ ถ้าคุณใช้กล่องที่เป็นลักษณะเป็นทรงกระบอกนะคะ มันก็จะเหลือพื้นที่ที่เป็นสเปซระหว่างเส้นรอบวงของแต่ละอันที่จะมาเรียงกันใช่ไหมคะ แล้วก็ฝุ่นก็ลงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกกล่องที่เป็นสี่เหลี่ยมมาจัดเก็บของก็จะดูเป็นระเบียบดีนะคะ อย่างที่2ก็คือจัดเก็บแนวตั้งนะคะ จัดเก็บแนวตั้งเนี่ยก็จะเป็นทริคว่าเวลาที่เรามองไปนะคะ เราก็จะเห็นของต่างๆเนี่ยภายใน glance เดียวนะคะ แล้วโดยเฉพาะการจัดเก็บแนวตั้งนะ เราสามารถจัดได้ด้วยว่าของอะไรที่ มาก่อนนะคะ ของอะไรที่ควรจะต้องใช้ก่อนเนี่ย เราสามารถจัดได้ว่า เอ๊ะ เราจะให้อะไรอยู่บนอยู่ล่างนะคะ ของบางอย่างเวลาอยู่แนวตั้งดึงจากข้างล่างใช้งานได้ง่ายกว่าดึงจากข้างบนเนาะ อย่างเช่นทิชชู่หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม ทิชชู่ที่ใช้เป็น stack เป็นกล่องทรงตั้งเนี่ย บางทีเราดึงจากข้างล่างง่ายกว่า อันนี้เหมือนทิชชู่ที่ใส่กล่องพลาสติกนะคะ ของบางอย่าง เอาไว้ด้านบนแล้วจะหยิบได้ง่ายกว่า ยกตัวอย่างเช่นการพับเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เสื้อผ้ามาใหม่เราเอาไว้ข้างล่าง เสื้อผ้าที่เพิ่งซักมาเราไว้ข้างล่าง เสื้อผ้าที่ซักตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ยังหยิบใช้ไม่หมดก็ไว้ด้านบนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือการจัดเก็บแนวตั้งนะคะ keyword ที่3ก็คือสวยงาม สวยงามอันนี้นะ แล้วแต่บ้านแหละ แต่สำหรับตัวโจ้เองนะคะ สวยงามของโจ้เนี่ยคือไม่ต้องมีลวดลายเยอะนะคะ แล้วก็อยู่ในโทนเดียวกัน ซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างโทนในห้องน้ำโจ้ก็จะเป็นขาวเขียวอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโทนตรงที่เป็นชั้นหนังสือเป็นบริเวณที่ทำงานเนี่ย ก็จะเป็นลายไม้กับสีขาวนะก็จะชอบใช้2สีนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อะไรที่ไม่มีลวดลายจะอยู่ได้นานกว่านะคะ แต่ถ้ามีลวดลายก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ละ อย่างช่วงนึงโจ้ชอบ polka dot อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่พอใช้ไปสักพักนึงก็รู้สึกว่าเอ้ยคนไม่ได้ชอบมันเป็นแฟชั่นเป็นช่วงๆใช่ไหมคะ อะไรที่เป็นแฟชั่นคือช่วงนึงเราจะรู้สึกว่าทุกคนก็ใช้ทุกคนก็ใส่เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันสวยมันเป็นเทรนด์ใช่ไหม แต่พอเทรนด์นั้นหายไปเราก็จะเบื่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นสวยงามก็ลองดูเนอะ มองจากภายนอกก็ดูสวยนะคะ อาจจะเป็นแนวสไตล์ของคุณเองที่ชอบ หรือว่าจะเป็นแนวหรือสไตล์ที่เหมาะกับห้องนั้นๆนะคะ ต่อมา keyword ที่4นะคะ keyword ที่4ก็คือโปร่งใสนะคะ หมายความว่ากล่องต่างๆที่เราเลือกใช้นะคะ หรือว่าตู้หรืออะไรพวกนี้ ถ้าเป็นลักษณะโปร่งใสเนี่ย มันจะสามารถมองเห็นข้างในได้ แล้วเราก็จะรู้ว่าของอะไรอยู่ข้างใน โดยที่ไม่ต้องมานั่งรื้อนั่งแกะทีละกล่องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกล่องใส่อุปกรณ์ช่าง <laughs> อุปกรณ์ช่างนะของคุณพ่อบ้านบ้านโจ้เนี่ย เขาก็จะมีอยู่2ลักษณะนะคะ กล่องที่เก็บฮาร์ดแวร์แบบว่าเป็นสว่านเป็นที่เจาะอะไรเงี้ยเขาใส่กล่องทึบไป แต่ถ้าอะไรที่เป็นพวกตะปู เทปพันสายไฟอะไรพวกนี้เขาจะใส่กล่องใสที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็จัดใส่ชั้นใส่อะไรเข้าไป เพราะว่ามองไปก็รู้เลยว่าอันนี้คือกล่องอะไรนะคะ ต่อมาค่ะ keyword สุดท้ายก็คือทั่วไปนะคะ ทั่วไปในที่นี้หมายความว่า สิ่งที่ใช้จัดระเบียบเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะโยกย้ายไปตามห้องต่างๆได้ มันก็จะไม่เป็นการจำกัดจนเกินไปว่าซื้อของชิ้นนี้มาแล้วก็ใช้ได้ที่เดียวเท่านั้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ กล่องที่เคยใช้ ตรงตู้เย็นพอเก่าแล้วจะ move ไปใช้ที่ ห้องน้ำบ้างได้ไหมได้ ถ้าได้อย่างนี้แสดงว่าโอเคนะคะ ถือว่าซื้อของมาแล้วก็สามารถเวียนใช้ทั่วไปได้ดีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหลักการเบื้องต้นนะ keyword ของการเก็บของที่หลากหลายให้ดูเป็นหนึ่งเดียวนะคะ มี รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ กล่องที่จัดเก็บรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จัดเก็บเป็นแนวตั้งนะคะ ก็จะ ดูเป็นระเบียบนะคะ มีเส้นนำสายตานะคะ ดูสวยงามนะคะ มองจากภายนอกแล้วก็สบายตานะคะ ถ้าโปร่งใสได้ก็จะดีนะคะ มองเห็นข้างในได้นะคะ แล้วก็ทั่วไปก็คือสามารถใช้ได้ในหลายๆห้องนั่นเองนะคะ นี้มาเข้าสู่ตู้เย็นกันดีกว่า ตู้เย็นนะ ก่อนจะทำอะไรเราต้องรู้จักมันก่อนใช่ไหม นี่คือหลักการของ The Organice นะ ก่อนจะจัดการความรู้สึกต้องตามความรู้สึกตัวเองให้ทัน คราวนี้เราจะมาจัดตู้เย็น เราต้องรู้จักตู้เย็นก่อนนะ ว่าชื่อว่าตู้เย็นนะ มันมีความเย็นอยู่กี่ระดับนะคะ ระดับที่เย็นสุดนะคะ ก็คือช่องฟรีซนะ ช่องฟรีซนี่แล้วแต่เลย ตู้เย็นแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน อย่างตู้เย็นของโจ้เนี่ยช่องฟรีซอยู่บนสุดนะ แต่ก็มี คนที่ฟัง Clubhouse ยกมือขึ้นมาแชร์ตู้เย็นที่บ้านเขาเป็นช่องล่างสุดที่เป็นช่องฟรีซนะคะ ก็จะเป็นประตูแยกต่างหากเลยนะคะ แต่ช่องฟรีซก็คือก็ตามชื่อเลยแช่แล้วจะแข็งนะคะ ไม่ใช่เย็นเฉยๆแต่แข็งเลยนะคะ ก็จะเป็นอุณหภูมิติดลบนะคะ แล้วก็ความเย็นระดับที่2นะคะ ก็เป็นความเย็นในระดับช่องใต้แช่แข็ง ก็จะเป็นในเลเวลที่ไม่ถึงขั้นติดลบนะ อุณหภูมิประมาณ 0-2 องศาเซลเซียสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เล็กลงมาหน่อยนะคะ แต่บางบ้านเนี่ยตู้เย็นที่ขนาดใหญ่หน่อยเนี่ย ช่องใต้ช่องแข็งอันนี้ก็จะเป็นเก๊ะเป็นลิ้นชักเลยนะคะ ช่องเย็นต่อมา ความเย็นระดับ3นะคะก็คือความเย็นระดับปกตินะอันนี้อุณหภูมิจะอยู่แถวๆประมาณ 5-7 องศาเซลเซียสนะคะอันนี้จะเป็นบริเวณใหญ่ที่สุดของตู้เย็นเลยเนาะเป็นช่องเย็นปกติเลยมันก็จะมีเป็นชั้นแยกกันละชั้น1ชั้น2ชั้น3อะไรเงี้ยนะคะก็เก็บของทั่วไปนะคะแล้วก็ความเย็นในระดับที่3นะคะก็คือความเย็นในระดับประตูตู้เย็น ประตูตู้เย็นนี่วัดอุณหภูมิไม่ได้เลยนะคะเพราะไม่แน่นอน <laughs> เปิดเข้าเปิดออกปิดเข้าปิดออกเนอะอันนี้ประตูตู้เย็นก็จะเป็นบริเวณที่ไม่ควรจะเก็บอะไรที่ต้องการอุณหภูมิคงที่นะคะยาไม่ควรเก็บช่องนี้นะหลายๆคนเข้าใจผิดไปว่ามันเก็บแล้วหยิบง่ายนะคะแต่จริงๆแล้วยาควรจะเอาไว้ในช่องตรงกลางหรือเป็นช่องเก็บผักอะไรก็ว่าไป พูดถึงช่องเก็บผักช่องเก็บผักก็มานะคะ <laughs> ช่องเก็บผักคือความเย็นในระดับสุดท้ายนะคะช่องเก็บผักก็คือช่องว่างข้างล่างสุดเลยที่มักจะเป็นเก๊ะนะคะแล้วก็อาจจะมี พลาสติกใสอยู่ด้านบนนะคะอันนี้ช่องนี้นะอุณหภูมิอยู่แถวประมาณ 7-10 องศาเซลเซียสนะคะก็จะเป็นกล่องที่มีลักษณะเป็นฝาปิดรักษาความชื้นในผักผลไม้ได้ดีนะคะ รู้แล้วรู้ anatomy ตู้เย็น <laughs> anatomy ตู้เย็นนะ เรามาไล่กันดีกว่าว่าแต่ละช่องเนี่ยมันมี trick การจัดเก็บยังไงให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยกันนะคะอย่าลืม keyword 5 keyword นั้นนะ มันจะเอามาใช้ในตู้เย็นได้ด้วยเหมือนกันจริง5 keyword นั้นเราจะเอาไปใช้เป็น universal ต่อไปนี้เลยนะในทุกที่เราก็จะมีสี่เหลี่ยมจัดเก็บแนวตั้งสวยงามโปร่งใสแล้วก็ทั่วไปนะคะช่อง freeze เป็นยังไงบ้างนะคะช่อง freeze ไว้เก็บเนื้อสัตว์เนอะว่าไหมส่วนใหญ่จะเก็บเนื้อสัตว์แช่แข็งนะคะเพราะว่ามันใช้ได้นานเวลาเราซื้อทีเราซื้อเป็นแบบ3ขีด6ขีด1กิโลอะไรอย่างเงี้ยมัน ใช้ไม่หมดในครั้งเดียวนะคะเราก็เลือกเลยมันจะมีของบางอย่างที่ควรล้างก่อนเก็บของบางอย่างไม่ควรล้างนะคะอย่างเช่น กุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บเป็นทั้งอย่างนั้นไปก่อนนะคะแต่ว่าถ้าสมมติมันชัดเจนว่าเดี๋ยวเราจะต้อง มาเตรียมใช้นะคะเตรียมใช้อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่โจ้จะเตรียมใช้เนี่ยก็จะเอามาหั่นให้เรียบร้อยเลยนะคะอย่างเช่นหมูไก่เงี้ยเราก็จะแยกเลยว่าเอ้ยหมูอันไหนที่อยากจะเก็บชิ้นใหญ่เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวถึงเวลาจะใช้ค่อยเอามาละลายอันเนี้ยชิ้นใหญ่เพราะว่าเวลาใช้จะใช้เป็นสเต็กหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเก็บเป็นชิ้นใหญ่ไปแต่อย่างชัดเจนเลยว่าเราจะเก็บบางส่วนนะมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำเพื่อที่จะเอาไปผัดอันนี้เดี๋ยวเราจะสับนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำแกงจืดเป็นหมูสับอย่างเงี้ยสับให้เรียบร้อยเราก็จะแยกประเภทของเนื้อนะเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้ออาหารทะเลแยกออกจากกันพอแยกออกจากกันเสร็จปุ๊บในแต่ละเนื้อเนี่ยก็ลองดูว่าจะเอามา ประกอบอาหารในลักษณะไหนแล้วก็มาหั่นให้เป็นลักษณะนั้นเสร็จแล้วปุ๊บนะคะคุณสามารถเลือกได้ว่าอันนี้แล้วแต่ขนาดของตู้เย็นเลยนะคะว่าจะใช้เป็นกล่องใสในการเก็บนะคะกล่องทัพเพอร์แวร์กล่องใสหรือจะเก็บเป็นถุงซิปล็อก อันนี้แล้วแต่เลยถุงซิปล็อกนะคะก็อาจจะเหมาะกับการเก็บให้เหมาะสำหรับแต่ละมื้อนะถุงซิปล็อกนี่พอใช้เสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาเวียนใช้ได้นะล้างให้สะอาดผึ่งแล้วก็เอามาเวียนใช้ได้ สำหรับถุงซิปล็อกที่ใช้เก็บเนื้อสัตว์นะคะโจ้มี trick ง่ายๆให้เลยนะคะก็คือถุงซิปล็อกเนี่ยพอ เราเอาเนื้อสัตว์ใส่เข้าไปนะคะรีดฟองอากาศออกให้เรียบนะพอรีดฟองอากาศออกให้เรียบเสร็จปุ๊บเราวางเป็นแนวนอน พอเราวางเป็นแนวนอนนะคะ รอจนแข็งนะคะมันอาจจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้รอจนเริ่มเกาะเป็นน้ำแข็งเริ่มแข็งอ่ะ แล้วมันจะเหลือความหนาอยู่ที่ประมาณสักหนังสือ100หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้คุณจะสามารถทำ keyword ที่บอกเมื่อสักครู่ได้แล้วก็คือเอามาจัดเก็บเป็นแนวตั้งได้ มันจะจัดเก็บเป็น stack ได้นะคะคุณก็จะวางซ้อนๆกันไปได้ก็สามารถที่จะจัดเก็บเนื้อสัตว์ให้พอดีพอเหมาะสำหรับแต่ละมื้อได้เลยนะคะด้วย trick ของการใช้ถุงซิปล็อกแล้วก็รีดเอาเนื้อสัตว์วางเป็นแนวราบจนแข็งนั่นเองนะคะก็จะดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเนาะ ส่วน ในช่องแข็งเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่มักจะเก็บกันเยอะๆเลยก็คือไอติมใช่ไหมไอติมโจ้คุณแนนแล้วก็คุณคนึงนิดนะคะพูดเหมือนกันเลยก็คือเราจะมี กล่องสำหรับใส่ไอติมต่างหากนะคะเรามาถึงบ้านปุ๊บเราก็ซื้อไอติมมาเด็กๆต้องมีไอติมใช่ไหมโดยเฉพาะหน้าร้อนทนไม่ไหวจริงๆเราก็เอาไอติมใส่ไว้ในกล่องอีกทีนะคะเขาก็จะรู้เลยว่าได้เวลากินไอติมเปิดตู้เย็นมาคว้ากล่องไอติมนะลงมาแล้วก็มาเลือกเอาเลยนะว่าจะกินไอติมอะไรแล้วก็เก็บเข้าไปในที่เดิมนะคะ ช่องแรกช่อง freeze ผ่านไปนะคะต่อมาช่องที่2ค่ะช่องใต้ช่องแข็งนะคะช่องใต้ช่องแข็งนี่เอาไว้เก็บอะไรบ้างนะคะอย่างโจ้นี่ชอบเอามาสก์หน้าใส่ไว้ในช่องนี้เนาะมันเย็นมันฉ่ำชื่นใจดีเวลาที่เอาแกะออกมามาสก์หน้านะคะช่องนี้เหมาะสำหรับอะไรบ้างนะคะช่องนี้บางทีจะเป็นช่องที่โจ้เอาไว้พักของที่อยู่ช่องแข็งอะค่ะเอามาพักว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาใช้งานโจ้ก็จะเอามาพักไว้ที่ช่องใต้ช่องแข็งก่อน แล้วก็เหมือน defrost มันไปนะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะเอาไว้เก็บอย่างคุณแนนเก็บเนยนะคะเนยไว้ช่องนี้ก็ดีนะคะอุณหภูมิกำลังเหมาะไม่อุ่นจนเกินไปใช้คำว่าอุ่นกับตู้เย็นได้ไหมเนอะ โอเคต่อมาช่องที่3นะคะก็เป็นช่องเย็นปกติแน่ช่องเย็นปกติอันนี้เราอาจจะใช้เวลากับมันเยอะเลยนะคะก็คือ โอ้ โจ้ลืมบอกไปเรื่องหนึ่งศัตรูของตู้เย็นนะคะศัตรูของตู้เย็นมีอยู่2อย่างพอมาถึงช่องปกติเนี่ยมันจะนึกถึง2อย่างนี้เป็นประจำเลยทำให้โจ้นึกได้นะคะ ตู้เย็นเนี่ยมีศัตรูอยู่2อย่างหนึ่งก็คืออาหารร้อนหรือของร้อนนะของร้อนใช่ไหมเอามาใส่ปุ๊บ อายุการใช้งานตู้เย็นก็จะสั้นลงนะเพราะว่ามันจะทำให้อุณหภูมิของทั้งตู้เนี่ยรวนนะคะศัตรูตัวที่2ของตู้เย็นนะคะก็คือถุงหูหิ้วพลาสติกเนี่ยที่เวลาเราไปซื้อมาเสร็จปุ๊บเรายัดเข้าไปทั้งถุงเลยเนี่ยอันเนี้ยมันจะกินพื้นที่ถ้าสังเกตนะพอเวลาเปิดมาโอ้โหมีแต่ถุงถุงถุงเต็มไปหมดเลยแล้วก็มองไม่ออกด้วยว่าของในนั้นคืออะไรนะคะดังนั้นช่องปกตินะคะแทนที่คุณจะเอาของร้อนใส่พรวดเข้าไปเลยคุณก็วางให้มันเป็นอุณหภูมิห้องก่อนแล้วค่อยเก็บนะคะแล้วก็ของที่มันอยู่ในถุงหูหิ้วมาคุณแกะออกมาจากถุงหูหิ้วนะจะใส่กล่องก็ได้กล่องก็ควรเป็นสี่เหลี่ยมอย่างที่บอกนะจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใสนะคะหรือจะเป็นลักษณะจะเป็นถุงซิปล็อกหรือจะเก็บน้ำหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาออกมาจากถุงให้เรียบร้อยนะคะทริคที่ทำให้เป็นระเบียบนะสำหรับช่องกลางนะคะก็คือกล่องนั่นเองค่ะกล่องลองเลือกได้เลยว่าจะกล่องมีฝาปิดหรือว่าจะเป็นแค่กล่องเอาไว้วางธรรมดานะคะได้หมดเลยแล้วก็ลองเอาของใส่เข้าไปช่วงหลังน้ำที่เป็นลักษณะเป็นน้ำกระป๋องนะคะน้ำกระป๋องที่เป็นแคนเนี่ยหรือจะเป็นกล่องที่นมกล่องอย่างเงี้ยนะคะโจ้เริ่ม หา เป็นกล่องพลาสติกอีกทีหนึ่งให้มันมาเรียงใส่นะคะเพราะว่ามันจะดูเป็นระเบียบนะคะแล้วก็หยิบง่ายนะคะ หลักการก็คือของอะไรที่อยู่ก่อนนะคะให้ดันขึ้นมาข้างหน้าแล้วของใหม่ใส่ไว้ข้างหลังนะคะเราก็จะได้เรียงตามวันที่หมดอายุได้ด้วยนะคะอะไรหมดอายุก่อนก็กินก่อนนะคะอะไรที่มาทีหลังก็ไว้ข้างหลังนะคะแบบนี้หลักการเหมือนเวลาเราไปซื้อนมที่ซูเปอร์เลยเนอะ เวลาไปซูเปอร์เขาก็จะเรียงแบบนี้ค่ะอะไรที่หมดอายุก่อนก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือช่องเย็นปกตินะคะก็จะ 5-7 องศาเซลเซียสเนาะทวนอีกทีแล้วก็ใช้กล่องที่มีฝาพลาสติกเป็นฝาปิดนะคะถ้าเป็นผักผลไม้ที่อยากจะเก็บไว้ในช่องนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักผลไม้ที่หั่นแล้วนะคะก็ ใส่ในกล่องมีฝาปิดนะคะแล้วถ้าสมมุติเป็นผลไม้ที่อาจจะมีความช้ำเสี่ยงที่จะช้ำง่ายนะคะเมื่อล้างแล้วพยายามผึ่งให้แห้งนะคะเสร็จแล้วรองพื้นรองเอา <laughs> รองพื้นไม่ใช่ปาหน้านะไม่ใช่แปะหน้านะ เอากระดาษทิชชู่ที่หนาหน่อยนะคะรองที่พื้นกล่องนะคะแล้วก็เอาผลไม้ใส่จะช่วยดูดซับความชื้นได้ดีเลยนะคะกล่องใสจะทำให้รู้ด้วยนะว่าอะไรอยู่ข้างในเป็นต้นนะคะทีนี้ ช่องเย็นปกติมีทริคสุดท้ายที่จะไม่ทำให้ตู้เย็นของคุณเป็นตู้เย็นกาลเวลา <laughs> เป็นไหม ไม่รู้ว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่เสียถ้าอยู่ในตู้เย็นแต่ไม่ได้บางทีมันเก็บนานเกินไปเนาะ7วัน14วันนี่ก็ถือว่านานแล้วนะเวลากล่องที่ใส่ในตู้เย็นนะคะให้เอาเป็น กระดาษกาวแล้วเขียนวันที่ที่เริ่มแช่นะคะหรืออาจจะเขียนลงไปในกล่องนั้นเลยก็ได้แต่ว่าไอ้การเขียนลงไปในกล่องมันก็ต้องใช้ปากกาที่แบบลบได้เนอะโจ้ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะลางเลือน ส่วนใหญ่ก็เลยจะแนะนำให้ใช้เป็นลาเบลหรือว่าใช้เป็นกระดาษกาวแล้วก็เขียนเนาะแล้วก็แปะไว้ว่าอ่ะอันเนี้ยของเนี้ยเริ่มแช่ตอน วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะจะได้รู้ด้วยเนาะ ทริคอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะของช่องเย็นนะก็คือ เวลาแช่ของเอ๊ะทำไมมันไม่เย็นเราอุตส่าห์จัดเป็นระเบียบนะคะก็คือบางทีคุณ แช่ของเนี่ยความสูงมันชิดกับชั้นจนเกินไป ความสูงในแนวตั้งค่ะคุณต้องเหลือพื้นที่ให้ความเย็นมันสามารถโฟลว์ในตู้เย็นได้นะคะ ถ้าสูงชิดจนเกินไปไม่มีช่องให้ความเย็นมันโฟลว์ได้อะความเย็นจะเสียทั้งตู้เลยนะคะเรื่อยไปจนถึงช่องแข็งช่องใต้ช่องแข็งทั้งหมดเลยนะคะก็จะกลายเป็นไม่เย็นไปเนอะ อย่างนี้ช่องเย็นปกตินะคะเหลืออีก2ช่อง เห็นไหมบอกแล้วว่านาน <laughs> เหลืออีก2ช่องนะคะช่องต่อมาก็คือประตูตู้เย็นนะคะประตูตู้เย็นเนี่ยทริคก็คือไม่ควรจะใส่ของที่หนักจนเกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้ตู้เย็นปิดไม่สนิทนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับเก็บพวกแบบไข่นะคะของที่มันจริงๆเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในตู้เย็นก็ได้อะ <laughs> เราจะไว้ที่ประตูนะคะน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเก็บง่ายหยิบง่ายนะคะ เพราะว่าประตูตู้เย็นเนี่ยมีความเข้าใจผิดๆอยู่อย่างนึงก็คือเอายามาไว้ที่ประตูตู้เย็นแต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วยา มันต้องการการเก็บในอุณหภูมิที่คงที่นะคะประตูตู้เย็นไม่เหมาะเลยอันนี้เภสัชกรแล้วก็คุณหมอแนะนำมานะควรจะเอาไว้ในตู้เย็นเลือกเลยจะไว้ที่ช่องเก็บผักหรือจะช่องเก็บอะไรนะลองดูว่ายาลักษณะไหนเหมาะกับการอยู่ในช่องไหนนะคะแต่ไม่ควรจะอยู่ที่ประตูตู้เย็นนะคะ ช่องสุดท้ายนะคะก็คือช่องล่างสุดช่องที่เอาไว้สำหรับเก็บผักหรือผลไม้นะคะช่องนี้ความเย็นจะน้อยกว่าเพื่อนความเย็นจะสูงกว่าเพื่อนนะคะก็คืออยู่ประมาณ 7-10 องศาเซลเซียสอย่างที่เล่าไปเนาะ ทริคโดยส่วนตัวของโจ้นะเวลาเก็บผักกับผลไม้เวลาได้มาปุ๊บห่อด้วยกระดาษก่อน ยังไม่ล้างยังไม่อะไรทั้งนั้นเลยเนาะจะล้างตอนที่จะใช้นะคะพอได้มาเสร็จปุ๊บ เราจะเก็บทั้งอย่างนั้นเลยถ้ามันมีเปลือกก็เก็บทั้งเปลือกอย่างนั้นเลยแต่ว่าจะห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ก่อนนะคะเสร็จแล้วก็จะแรปด้วยพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง แรปด้วยพลาสติกอีกชั้นหนึ่งทำไมต้องเก็บแบบนั้นนะคะก็คือทั้งกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็ทั้งเจ้าตัวแรปพลาสติกอะค่ะจะช่วยรักษาความชื้นในผักนะคะ จะคงคุณค่าทางโภชนาการได้ดีนะคะพวกวิตามินแร่ธาตุอะไรทุกอย่างอยู่ครบถ้วนนะคะแล้วพอถึงเวลาที่จะใช้มาประกอบอาหารนะก็ค่อยหยิบออกมาแล้วก็หั่นใช้ในพอชั่นเท่าที่ต้องการใช้นั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นศัตรูสำคัญของผักผลไม้เลยนะก็คือความชื้น หลายคนจะชอบแบบได้มาเสร็จปุ๊บล้างผักแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นมันชื้นใช่ไหมล้างได้นะแต่ว่า หลักการใช้คล้ายๆกับที่เมื่อสักครู่โจ้ชวนให้เก็บผลไม้เลย ล้างเสร็จแล้วพยายามผึ่งลมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันแห้งเนาะ อย่าให้ความชื้นเหลือ ความชื้นจากน้ำอะค่ะ แต่ความชุ่มชื้นในผลไม้คนละเรื่องกันนะ ความชื้นจากน้ำกับความชุ่มชื้นของผลไม้เนี่ย มันแยกออกจากกัน คือตัวผักเองอะ ถ้าล้างแล้วผึ่งแล้ว อยากให้ชัวร์ว่าเอ๊ะมันแห้งจริงไหมอะ เอาตัวทิชชู่นะคะ รองพื้นไว้ด้วย แล้วก็เอาผักต่างๆนั้นวางได้ ถ้าสมมติคุณอยากจะหั่นมันนะ คุณคนึงนิดขึ้นมาแชร์นะ บอกว่าผักเนี่ยคุณคนึงนิดใช้บ่อยใช้ไว คล้ายๆคุณแม่โจ ซื้อผักมาเป็นอาทิตย์เนอะ พอซื้อมาเสร็จปุ๊บก็ใช้เลย ก็จะหั่นเลย พอหั่นเลยเสร็จปุ๊บก็จะแบ่งใส่ถุงซิปล็อกนะคะ ให้พอชั่นพอดีพอดีสำหรับการใช้ในแต่ละมื้อ คือถ้าสมมติเป็นแม่บ้าน 100% full time อย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำ trick นี้ เพราะคุณแม่โจก็ทำ trick นี้เหมือนกัน แต่ถ้าอย่างแบบเป็นแม่บ้านที่อาจจะไม่ได้ทำทุกวัน ไม่ได้ทำอาหารทุกวันใช่ไหมคะ เราก็จะแยกเก็บเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะ อย่างที่โจบอกก็คือมีห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ก่อน แล้วก็แรปด้วยพลาสติกชั้นนอกก็จะช่วยเก็บอุณหภูมิต่างๆได้เป็นอย่างดี วันนี้เลยใช้เวลาเยอะเลยนะคะ กับตู้เย็นซึ่งคิดว่าทุกบ้านมีนะคะ ก็เอาลองไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะคะ ต้องซื้อของตุน ระดับหนึ่งอย่าถึงกับกักตุนเลยเนาะ คือซื้อของตุนในประมาณนึงนะคะ แล้วก็ทยอยทำทยอยรับประทานเนี่ย ถ้าได้ทริคเหล่านี้ไปเนี่ย ตู้เย็นก็จะสะอาดนะคะ เก็บของได้อายุยาวนานขึ้นนะคะ แล้วก็ ใช้งานได้อย่างถูกระเบียบถูกเรื่องนะ แล้วก็ทำให้ตู้เย็นเองเนี่ยก็ยืดอายุการใช้งานของมันไปได้ด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยนะคะ ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณด้วยค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ ถ้าชอบใจเนื้อหาของ The Organice นะคะ เราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ โจ้จัด Clubhouse สดๆด้วยนะ เผื่อว่าจะตามไปฟังกันที่ Clubhouse นะคะ ตอน 6:30 6 โมงเช้าเนี่ยแหละค่ะ เช้าหน่อย 6:30 ถึง 7 โมงโดยประมาณนะคะ กดติดตามกันได้นะคะ ในทุกช่องทางที่คุณใช้ทางฟังพอดแคสต์อยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าอยากฟังเนื้อหาอะไรแนะนำกันมาได้นะคะ หลังไมค์กันมาได้ตามช่องทางที่โจ้ให้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Creative Talk หรือว่าเป็น Facebook ส่วนตัวของโจ้เองนะคะ ยินดีเสมออยากพูดในสิ่งที่คุณอยากฟังด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ